ส่งงานติดตั้งปั๊มหอยโข่ง2แรง3แผงครับ แผงโมโน 460 วัตต์ นะครับ ติดตั้งเสร็จตอนนี้เวลาประมาณ 4 โมงครับ น้ำเต็มท่อ ดูดลึก 12 เมตรนะครับตอนนี้ ท่อดูดลงไปคลองด้านล่าง นี่ครับ นี่เป็น 3 นิ้วนะครับ 3 นิ้ว 2แรง น้ำเต็มท่อครับ ครับผม สนใจติดต่อนะครับ 0982210861 0932293966 ทัตโซล่าเซลล์ปากช่องครับ